Light it up.
สวัสดีครับ We are Solar มันถือว่าเป็นวันนี้เป็นวันที่พวกเรารอคอยกันมากๆเลยครับ ตลอดระยะเวลาที่เราเป็นเด็กฝึกตลอดหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาครับพวกเราเฝ้ารอวันนี้มานานมากๆครับ ในทุกๆวันที่เรามาซ้อมกัน เราพยายามนึกถึงวันนี้มาโดยตลอดครับ มันเป็นอีกหนึ่งกำลังกำลังใจดีๆมากๆเลยครับ ที่ทำให้พวกเรามีแรงฝึกซ้อมจนมาถึงทุกวันนี้ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่มาถึงแล้วครับพวกเราตื่นเต้นและพวกเราก็ได้ทำมันออกมาอย่างเต็มที่และสุดความสามารถมากๆครับ
โอเคครับนิดนึงนะ เดี๋ยวใครเป็นคนพูดพี่พี่ขอเสียง
ก็พวกเราก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ เหมือนว่าแฟนๆเนี่ยติดตามพวกเราแฟนๆมาตั้งแต่ต้นเลยครับผมคอย support พวกเรามาตั้งแต่ต้นครับคอยส่งแบบ full support ติดตามทางโซเชียลต่างๆ ครับผมจนถึงวันนี้ก็พวกเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจมากๆดีใจสุดๆเลยครับ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ครอบครัวเรากำลังจะใหญ่ขึ้นด้วยครับผม
ก็สำหรับแฟนคลับใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโซล่าซันฟลาเวอร์
จังหวะที่แบบต้องมาโชว์ต้องขึ้นเวทีความเป็นคุ้มต่างๆมันแบบเป็นยังไงบ้างขอตัวแทนหน่อยค่ะ อ่ะพี่น้อยแล้วกันเอาเลย
อ่าก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แต่พอได้เห็นแฟนๆแล้วก็อ่าพี่ๆที่มาดูทุกคนรู้สึกว่าชื่นใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันออกมาดีมากๆครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราครับ
เอา
ที่ผ่านมาต้องฝึกมีน้ำตามีความท้อมีอะไรกันยังไงเบอร์ไหน
เยอะเยอะมากเลย
เยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่นักพิมพ์จะละกันใช่ใช่ใช่โอเค
โอ้ถามว่ามีน้ำตาไม่มีเหนื่อยไหมมีครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีภาระของตัวเองใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องซ้อม เป็นเรื่องเรียน อย่างเช่นผมเนี่ยครับผมเป็นวิศวะอินเตอร์ใช่ไหมครับเรียนก็ค่อนข้างหนักแล้วไหนจะมีทุนอีกที่ผมต้องรักษาก็ค่อนข้างหนักมากเลยครับ แต่ก็พวกเราก็สู้ครับ เพราะว่าเราอยากเป็นเราอยากทำตรงนี้จริง ๆ เรามี passion กับการเป็นศิลปินไอดอลจริงๆครับก็ก็เราก็ผ่านมาได้ครับ แล้วก็มาถึงจุดนี้ด้วยกันครับ
ก็มีส่วนร่วมในการ create การร้องแต่งท่อนอะไรของมันเอง
อย่างเพลงเดบิวต์เพลงล่าสุดเนี้ยครับพวกเราทั้ง สิบสาม คนบอกเลยว่า มันกว่าจะมาเป็นเพลงที่ทุกคนได้ฟังอะครับมันผ่านกระบวนการมาหลายขั้นตอนมากๆครับ แต่ทางผู้ใหญ่ครับทางค่าย Music Move และ Third Entertainment เนี่ยใจดีกับพวกเรามากๆครับต้องขอบคุณพี่โอ๊คเพิ่มศักดิ์ด้วยนะครับโปรดิวเซอร์เพลงของเรานั่นเองครับได้เปิดโอกาสให้พวกเรามีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงเพลงนี้ครับซึ่งในตอนแรกอ่ะมันมีถึง สิบสาม เนื้อร้องกันเลยครับแต่สุดท้าย
เป็นหนึ่งเป็นสี่
ใช่จนสุดท้ายแล้วพี่โอ๊คก็ได้จับ เอ่อเนื้อเพลง
มารวมกัน
ทุกฉบับมารวมกันจนออกมาเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดให้ทุกคนได้ฟังครับ
Girlfriend
Girlfriend มาได้ไง
จริงๆเราแชร์ประสบการณ์
อ่ะ
พี่แมนไหมพี่แมน
อ่า
พี่แมนพี่แมน
โอเคครับ
ขึ้นขึ้นมาอีกโอเค
จริงๆเพลงนี้มันเกิดขึ้นจากการที่พี่โอ๊คให้พวกเราไปเวิร์กช็อปกันนะครับแล้วนี้เราก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่าเฮ้ยเพลงพวกเราประสบการณ์พวกเราในชีวิตของเราอ่ะมันเป็นมายังไงบ้างแล้วคือพวกเราแต่ละคนอ่ะก็อยู่ในวัย teenage กันแต่ละคนก็คงมีแบบมีรักแรกพบมีปิ๊งรักมีปิ๊งแล้วมัน match กันพวกเราแบบก็เลยไปในทางเดียวกันก็เลยตกลงกันว่าอ่ะเพลงพวกเราอ่ะจะออกมาในทางนี้นะครับผมแล้วก็เลยสุดท้ายก็ตกผลึกได้มาเป็นเพลง Girlfriend แล้วนอกจากเพลง Girlfriend เนี่ยก็ขอบคุณ Music Move ทั้ง Search Entertainment นะครับผมก็ คือว่าไม่ใช่แค่เพลง Girlfriend นะครับทุกๆส่วนของการทำงานนะครับเอ่อทางผู้ใหญ่ครับจะใช้พวกเราเป็น base เป็นฐานในการคิดงานในการทำทุกอย่างเลยครับผมแล้วก็ให้พวกเราครับมีส่วนร่วมในการเข้าไปจอยในการทำงาน มันก็เลยออกมาลงตัวมากครับผมแล้วก็สามารถดึง character พวกเราให้ออกมาใช่ได้ออกมาได้จริง ๆ ครับผม
น้องโฟกัสเชิญข้างหน้าหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ตัวแรงตัวแรง
โอเคมาน้องโฟกัสเราแบบ represent แบบ แอล จี บี ที คิว เนาะเราเขียนตีความว่า girlfriend แบบเพื่อนๆหรือว่าตั้งใจให้มันออกมาเป็นยังไงบ้าง
อะไรครับ
ใช่นะครับก็ ถ้าสำหรับโฟกัสเนี่ย girlfriend สำหรับเพื่อนๆอาจจะเป็นแบบ
ค่ะ
เพื่อนสาวหรือเป็นแฟนสาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแฟนสาวแต่สำหรับโฟกัสขอขอเป็นเพื่อนสาวแล้วกันนะครับ
เออ
ครับผมก็เราจะได้สนุก enjoy ด้วยกันนะครับผมแบบ feel เพื่อนสาวเดินช้อปปิ้งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆ girlfriend ของพวกพี่อาจจะเป็นโฟกัสก็ได้นะ
เอ้ย
เอ้ย
อ่า
เอาเขินจริง
อ่าเกิดหน้าแดงแล้วครับตอนนี้หน้าแดงแล้ว
อ่าต่อครับต่อครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผม แล้ว
แล้วการทำงานของเรากับเพื่อนๆมันแตกต่างเข้ากันยังไงบ้าง
ก็ด้วยความที่โฟกัสนะครับเป็นคนอ่าถ้าเข้ามาตอนแรกก็ไม่ค่อยคุยกับใครเหมือนกันครับเพราะว่าข้างเป็นเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ส่วนมากก็จะเล่นแต่กับเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมครับแต่พอต้องมาเจอกับกลุ่มผู้ชายเยอะๆเนี่ยก็ตอนช่วงแรกก็ค่อนข้างหนักใจครับว่า กลัวว่าจะเข้ากับพวกพี่ๆหรือว่าน้องๆไม่ได้ครับแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่าพวกพี่ๆเปิดใจให้โฟกัสมากแล้วก็โฟกัสก็เปิดใจให้พวกพี่ๆแล้วสุดท้ายพวกเราก็ไปด้วยกันได้ครับผมก็
อืม
ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่ support น้องคนนี้ครับผม
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเปิดตัวเองว่าเราเป็นแนวทาง
โฟกัสรู้สึกว่าเหมือนเข้ามาแล้วโฟกัสอยาก ได้เปิดตัวตนของตัวเองหรือว่าเปิดโลกใหม่ให้กับใครหลายๆคนที่ เป็น แอล จี บี ที คิว เหมือนกันครับผมรู้สึกว่าถ้าเราเป็นไอคอนหรือตัวอย่างให้เขาได้โฟกัสคิดว่าในอนาคตก็ คงจะมีพื้นที่หรือว่าโอกาสให้พวกเขามากขึ้นด้วยครับผม แล้วก็ที่เลือกเปิดเลยก็ต้องขอบคุณพี่ทีมงานด้วยที่พยายามดึงโฟกัสออกมาจากตอนแรกที่โฟกัส โฟกัสแบบไม่กล้าที่จะปิดตัวเองขนาดนี้ครับแต่ก็
ยังไม่กล้า
ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณคุณหมอนนะที่ดึงโฟกัสออกมาได้ขนาดนี้
ความกังวลที่มันแบบมีมาตลอดวันนี้มันหายไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
อย่าร้องไห้ ร้องอย่าร้องอย่าร้อง
อยากให้พี่พอผมดีกว่าครับ
ไม่พอครับ
สายวิชาการเลยแต่แว่นแล้วตอนนี้ โอเคครับผมกลับมาอีกรอบกับวิชาวิทยาศาสตร์ <laughs> ชื่อวงของพวกเรานะครับโซล่านะครับมีที่มาจากคำว่าโซล่าตัว S นะครับผมที่แปลว่าแสงอาทิตย์ครับผมแสงอาทิตย์เนี่ยมอบความอบอุ่นมอบความสุขให้กับทุกๆคนใช่ไหมครับก็เหมือนกับพวกเราทั้งสิบสามคนนะครับที่มอบความสุขให้กับทุกคนครับผมแล้วก็ชื่อวงของเรานะครับยังสามารถตีความไปได้ถึงระบบสุริยะครับผมก็คือมีทั้งหมดสิบสามดวงพอดีกับจำนวนสมาชิกทั้งสิบสามคนเลยใช่ครับต่างที่มาต่าง character นะครับผมแต่ว่าทุกคนก็พร้อมที่จะทำเดินทางไปด้วยกัน
วันนี้อยากให้เปิดตัวแล้วอยากบอกอะไรกับแฟนๆของเราบ้าง
อ๋อก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณครับผมที่ทุกคนนะครับร่วมกันนะครับผมสร้างพวกเราขึ้นมาครับเราไม่ได้มีกันแค่สิบสามคนไม่ได้มีแค่ทีมงานแต่ว่าทุกคนในที่นี้นะครับผมทั้งทุกคนที่เคยติดตามเรามาตั้งแต่ Star Search Idol นะครับผมหรือว่าณตอนนี้นะครับผมทุกคนเป็นเอ่อ โอเคโซล่าใช่ครับทุกคนเป็นครอบครัวและสามารถนำพาพวกเรามาถึงทุกวันนี้ได้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ครับ
ขอขอเลือกรับงานนิดเดียวค่ะแบบว่าด้วยจำนวนสมาชิกของบอยแบนด์ที่เยอะที่สุดในประเทศไทยถูกไหม
มาเลย
เลิกรับงานเลิกรับงาน
ขายของหน่อยลูกเออ
ผมอีกแล้วเหรอครับ ขอบคุณครับท่านพีสัตว์มากครับ
ในฐานะที่แบบเราเป็นบอยแบนด์ที่มีสมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทยเราจะแบบเข้ากับ performance ยังไงให้เข้ากับของงานอะไรอย่างเงี้ยบ้างให้ของ
คือพวกเรานะครับมี สิบสาม คนเนี่ยหลายคนเป็นห่วงครับว่าเราจะออกงานได้ไหมเพราะว่าเวทีอีเวนต์เนี่ยก็ สี่ห้า คนเต็มแล้วใช่ไหมครับก็อย่างที่เคยบอกครับกรุณานะพวกเราปรับบล็อกปรับท่าเต้นให้เข้าได้กับทุกสถานการณ์จริงๆแล้วครับผมไม่เชื่อถาม main dance ได้เลยครับ
ใช่ครับ
จะมือจะมือ
มั่นใจครับว่าปรับบล็อกได้แน่นอนครับ
ใช่ครับถึงแม้ว่าพวกเรามี สิบสาม คนเราก็จะ adapt แล้วก็ปรับบล็อกให้ได้กับออกงานได้ทุกอีเวนต์ครับ
นี่อยากถามเพิ่มเติมเลยค่ะอย่างตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของทั้ง T-Pop ทั้งเอ่อ girl group เนาะ T-Pop ต่างๆ boy group เนี้ยมีความกดดันอย่างไรบ้าง
จริง
ก็ ก็สำหรับผมนะครับคือเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะเก่งกว่าใครหรือว่าต้องแข่งขันกับใครครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคือคิดว่าวงอื่นๆที่เป็น T-Pop เหมือนกันอ่ะคือเป็นเพื่อนบ้านครับที่คอยสนับสนุนผลักดันวง T-Pop ไปสู่ระดับโลกเหมือนกันครับ
คนก็ได้
ก็อย่างที่ดีนานพูดไปนะครับ พวกเราเนี่ยไม่ได้มองว่า T-Pop ไทยบ้านเราเนี่ยแข่งกันเลยครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะจับมือ T-Pop แล้วก็ไปไกลให้ถึงระดับโลกช่วยกันครับผมเพื่อให้ความเป็นไทยของพวกเราเนี่ยไปถึงระดับโลกให้ได้ครับ
ทีเนี้ยเราอะรู้จักวงแล้วแต่ตอนนี้อาจจะยังจำชื่อทุกคนไม่ได้ที่อยากจะให้น้องๆเนี่ยแนะนำตัวแบบชื่อตัวเองและ present แบบความน่ารักของตัวเอง
อ๋อได้เลยครับ เริ่มจากพี่พอ
โอเคขอบคุณครับ
ก็มาตรงกลาง
ตรงตรงกลางไหม
งั้นแถวหน้าก่อนไหมแถวหน้าก่อนอ่าเริ่มแถวหน้าก่อนมีอะไรก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับบูโซล่าครับ อาจจะดูนิ่งๆนะครับ แต่ว่าจริงๆบูไม่ได้นิ่งเลย
นี่
สวัสดีครับ ผมภูมิโซล่าครับผม อาจจะดูไม่นิ่งแต่จริงๆก็ไม่นิ่งนั่นแหละครับ
สวัสดีครับดีนานโซล่าครับ ถึงจะดูกล้ามใหญ่แต่ผมก็ใจน่ารักนะครับ
เอาละแล้วโอ้โหไม่มีกล้ามไปสู้เขาซะแล้วก็สวัสดีนะครับยูโรโซล่านะครับ มีครบเครื่องทุกรสแน่นอนครับเหมือนสุกี้แห้งครับผมที่มีสามารถแบบครบรสทุกด้านเลยไม่ว่าจะโซนน่ารักหรือจะเท่นะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับปุ๊บโซล่าครับ ก็ขี้เล่นนะครับ แต่ไม่เล่น เล่นเล่นเล่น ครับ อะไรก็ สวัสดีครับฮะ
พี่แมนก็ได้ครับ
นะครับผม สวัสดีครับพี่น้อง แมนโซล่านะครับผมกิริยาคิตตี้บอดี้มาเวลครับ
สวัสดีครับกิตโซล่านะครับ อาจจะดูนิ่งๆ แต่พอขึ้นเวทีก็ใส่เต็มเหนียวเลยครับ
ใครเป็นคนเริ่มคำคม
นิ่งๆนิ่งๆ
เฮ้ยตอนแรก
ดูครับคำคมเตรียมมาจากบ้าน
ไหน
สวัสดีครับ ปันโซล่าครับผมชุดบาสต้องทำแต้มถ้าอยากหอมแก้มเธอต้องทำไงครับ
งานยากแล้ว ก็ต้องขออภัยก่อนนะครับอาจจะดูมั่นใจไปนิดนึงนะฮะ สวัสดีครับโฟกัสโซล่าครับ สวยแซ่บครบเครื่องฮะ
เอาละ
เอาแล้วยากแล้วยากแล้ว
เริ่มหมดแล้วนะครับโอเคครับ สวัสดีครับเต้โซล่านะครับวิศวะจริงใจหาได้ที่นี่นะครับ
เอาแล้วบุริ
สวัสดีครับผมจ็อกเกอร์โซล่านะครับ ยิ้มเราคือค่านะครับ
สวัสดีครับผมกราฟิกโซล่าครับไอเราก็ตลกแล้วก็จริงใจซะด้วยสิ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
โอเคไว้มีที่กันเลย โอเคครับโอเคครับ สวัสดีครับ ผมพอลโซล่านะครับผมอาจจะเป็นคนตลกนะครับ แต่ไม่ได้ตลอดขนาดนั้นฮะ
ขึมเลยอ่ะขึมซะงั้น ขึมเลย
ขอบคุณนะครับ
อย่างนี้ก็ว้าว